สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง มื้อนี้เป็นเสาร์ที่อากาศเย็นนี่พี่น้องเย็นบ้านสมหวัง Channel ก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาแล้วมันหนาวอยู่ อากาศเริ่มเย็นพี่น้องมื้อนี้เนาะ อ่ะ ก่อนอื่นก็ฝากนิดเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังวัวงามเฮานำแน่พี่น้อง
แล้วใส่หมวกสีไหน
มื้อนี้เป็นวันสำคัญ อีกมื้อหนึ่งของไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันครูแล้วพี่น้องเนาะ ทุกผู้ทุกคนก็มีครูบาอาจารย์นะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมีโอกาสว่างไปหาคุณครูเพิ่นไปกราบคารวะคุณครูเพิ่นก็ไปเนาะพี่น้องเนาะคุณครูผู้ใดก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ไปหาเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะไปกราบไปคารวะเพิ่นเพิ่นก็สิดีใจนะพี่น้องบ้านสว่างหัวงามเฮาคือกันมีครูบาอาจารย์ก็สิถือโอกาสไปคือกันมื้อนี้เนาะก็ไปกราบคารวะเพิ่นอยู่มีอยู่บ่กี่คนหรอกยังเหลือมีชีวิตอยู่พี่น้องอ่าครูตั้งแต่ชั้นประถมพุ่น คุณครูเรืองจันแจ้งอ่าผู้หนึ่งที่เคยไปเป็นประจำก็สิไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่บ่ไกลนี่พี่น้องบ่ไกลจากสนามเฮาแต่เสร็จจากภารกิจนี่ก็จะไปแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะพี่น้องถ้าบ้านสว่าง Channel ถ้าผมบ้านสว่างงามถ้าผมบ่ได้ไปก็ ถือโอกาสนี้กราบคารวะ คุณครูทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ อ่า บ้านสว่างงามมาเป็นยูทูบเบอร์ก็มีครูคือกันนะพี่น้องมีครูบาอาจารย์ได้ชมคุณอ่าคลิปเพิ่นได้ศึกษาคลิปนำเพิ่นหลายคู่หลายคนก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของบ้านสว่างงัวงามคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าว หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ตลาดแตกงัวหลายอีหลีพี่น้องหาบ่อนย่างยากเบิ่งซะก่อนพี่น้อง เบิ่งพี่น้องหลายหลายงัวหลายครับมีแต่ตัวใหญ่อ่ะสิเปิดคลิปก็ตัวใดกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องงัวหลายงัวแน่นแฮง หลายครับพี่น้องพูดอะมีทุกสายพี่น้องสายงัวเลี้ยงงัวเนื้อ นี่ซาโลเล่พี่น้องเดี๋ยวของไผเพิ่นสิ อ่าหาโอกาสถามเพิ่นหลายเด้อพี่น้องหลายแฮงอ่ะ หา งัวเปิดคลิปงามๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แม่ลูกตัวหนึ่งสายบ้านๆเฮาเป็นตาเลี้ยงเถอะพี่น้องเนาะมา ขออนุญาตเพิ่นเปิดคลิปขออนุญาตครับผม
ครับ
แม่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกผู้ใดมาโปรดแต่คืองามแต่เนาะ
ครับ
สีแดงจึงคือพี่น้องเหลี่ยมโตจัดขนาดเลยถือว่าเป็น สุดยอด พ่อพันธุ์หยังเนาะนี่เพิ่นฮู้พ่อเพิ่นบ่ครับ
มัน มัน บักหยังล่ะ
เพิ่นมีใบมีหลอดเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดอยู่พ่อพันธุ์ดีก็แล้วกันเบิ่งพี่น้องสีแดงจึงคืองามๆว่าแต่ออกประมาณถึงเดือนนี่เดือนเดือนหนึ่งเนาะ
เดือนเดือนเดือน เดือนปลายๆอยู่ดอก
เออเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสีกาบไหลสีนวลๆแต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องเบิ่งติล่ะ ลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นเป็นงัวบ้านๆเฮาเนาะ
ครับครับ
แม่เพิ่นงัวบ้านแต่ว่าลูกสาวงามแฮงพี่น้องพุ่นน่ะว่าแต่เดือนเดียวเหลี่ยมโตจัดสีแดงจัดจ้านเลยเปิดเท่าใดครับโคมนี่
ช่วงนี้ว่า ห้องสามหมื่น
สามหมื่น เพิ่นห้อง สามหมื่น เพิ่นพี่น้อง
แต่บัดขายก็สิลดอยู่ดอก
เออลดดูต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
คันมักนำกันต่อรองเอาจนได้พุ่นล่ะเพิ่นว่าเนาะ
ครับครับ
คันมักนำกันแม่บ้านๆนี่พี่น้องแต่ว่าลูกสาวงามๆ สามหมื่น เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสคือครับ
มาจาก ทวัด
ทวัดบุรีเนาะทวัดบุรีร้อยเอ็ดเฮาใกล้ๆบ่ไกลพี่น้องเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์เก้า
ศูนย์สองศูนย์เก้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องแม่ลูกโดยเฉพาะลูกสาวแม่เพิ่นก็เป็นตาเลี้ยงง่ายๆเนาะเนื้อหนังดีเนาะแม่เป็นตาเลี้ยงง่ายครับพี่น้องเป็นตาให้ลูกดีๆเห็นบ่ลูกเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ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 
อย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่ง งัวซาโลเล่ของผู้ใดเนาะซาโลเล่ของผู้ใดลูกโอ้เอาขออนุญาตในเด้อลูกเด้อ สายพันธุ์ซาโลเล่พี่น้องแม่พันธุ์ อู้แม่พันธุ์นั่นนั่นลูกเพิ่นอยู่บ่หรือบ่แม่นแม่นเนาะลูกสาวบ่
ลูกสาว
อุ้ยลูกสาวพี่น้องนี่แม่เพิ่นยาวหวานหลานเลยพี่น้องนี่คือสายซาโลเล่พี่น้อง
แม่ก็สมได้เดือนกว่า
โอ้ใส่ไว้แล้วผสมไว้ซาโลเล่คือกันอุ้ยนี่แฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามถามหาคักพี่น้องซาโลเล่แม่ลูกแม่ลูกคือกันเลยพี่น้องลูกสาวงามเด้พี่น้องเนาะลูกสาวเนื้อหนังดีดี
สมซาโรเล่ครับ
เพิ่นแยกหรือเป็นขายเป็นโคมเออเป็น
ขายเป็นโค้มครับ
เป็นโคมเนาะแม่ลูกลูกแม่แม่ใส่ไว้แล้วเดือนกว่าพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องซาโลเล่คือกันนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่นะลูกสาวเพิ่นใหญ่เลยเด้พี่น้องเนี่ยยังเฟื่อแม่อยู่ นี่แม่เพิ่นยังกินนมอยู่ <laughs> โอ้ยังกินนมอยู่แม่เพิ่นท้องแล้วยังกินนมอยู่นั่นแหละลูกสาวตนโตดีดีพี่น้องอ้าวโคมนี่เปิดว่าจังได
สามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่พันป้าโทษพี่น้องบ่แม่นลูกน้อยเด้นั่นลูกใหญ่แหละพี่น้อง
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบ
เออแม่ท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบบวก ร้อยสามสิบห้าได้เนาะประมาณแต่ว่าลูกสาวใหญ่เลยเด้พี่น้องนี่ลูกสาวงามเด้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่น สามสิบห้าบ่
สิบสี่ครับ
สามสิบสี่ท่อนเด้พี่น้องสามสิบสี่ผมยังไปขึ้นให้เพิ่นอยู่ ท้องแล้วแล้วก็ลูกสาวงามสายซาโลเล่ผู้ใดสนใจสายซาโลเล่ทักมาพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนี่ลูก
ตัวนี้นะครับ
โอ้เอาตัวนี้น้ำเนาะตัวนี้ท้องบ่
ท้องครับ
โอ้ตัวนี้ท้องแล้ว
ท้องประมาณหกเดือน
หกเดือนแล้วพี่น้องเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้องเครื่องดำหางยาวพี่น้องแข้งขาดีเบิดประกันเบิดทุกอย่างเนาะประกันเบิดทุกอย่างเบิ่งพี่น้อง
ประกันท้องครับ
ประกันท้องพร้อมเรียบร้อย ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้ ยาวอาดลาดพี่น้องแม่พันธุ์ตัวนี้เปิดเท่าใดลูก
ตัวนี้สองหมื่นเอ็ดครับ
โอ้ยพี่น้องราคางัวสองหมื่นเอ็ดราคาทอง ประกันทองพร้อมเรียบร้อยสองหมื่นเอ็ดโอ้ยพี่น้อง มีอีกบ่ลูก
กับแม่สาว
โอ้ยแม่สาวงามบาดนี้ อีหละขอไปเนี่ย <laughs> แม่สาวท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าคือกันพี่น้องเบิ่งต้นโตยาวอาลาดสายพัฒนาพี่น้องแม่สาวเบิ่งแข้งขาต้นโตหน้าตา อุ้ยพี่น้องเปิดเท่าใดลูก
ต้นสองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นกับสี่พันพี่น้องสองหมื่นกับสี่พันแม่สาวงามงามพี่น้องเบิ่งเครื่องดำห้ามหางแข้งขาดีเบิดเนาะประกันเบิดเนาะประกันเบิดทุกอย่างพี่น้องเบิ่งทีละสองหมื่นกับสี่พันสองหมื่นหนึ่งพันทองแล้วหกเดือน ซาโลเล่แม่ลูกสามหมื่นกับสี่พันลูกแม่แม่ใส่ไว้แล้วเดือนกว่าเพิ่นว่า อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้าสอง
หนึ่งสาม
หนึ่งสามพี่น้องเพิ่นมาจาก
ยโสเท่านี่นะ
ยโสบันบัน
นาค่าย
นาค่ายนี่เนาะ
มันเสื้อครับ
นาค่ายบันเชือกโอ้ยเพิ่นได้มาสายมื้อนี้สายซาโลเล่ เพิ่นมีเบิดทุกสายเลยนี่ มืออยู่ละเอ็ดกันเป็นสายงัวงามเนาะ
ครับผม
อันนี้ยี่สิบเอ็ดพี่น้องอุ้ยเป็นตาต่อรองครับตัวนี้ตัวนี้ยี่สิบสี่แม่สาวงามพร้อมพี่น้องโอ้อีหละอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมมันมาดูดกล <laughs> อ้าวมันหมานมันหมานอ่ะยังต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอุ้ยหลายคือคักพี่น้องตลาดแตกบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมอ่ะอุ้ยพี่น้องหลายอีหลีเลยพี่น้องงัวหลายสายพันธุ์พอพันธุ์เบิ่งถ้าเห็นพอพันธุ์ผมก็สิพาชมเนาะพี่น้องเนาะพาชมโอ้พอพันธุ์ผู้ใดเนาะบักใหญ่พี่น้องผู้ใดบักใหญ่เลยพอพันธุ์พี่น้องของผู้ใดนอนนี่ใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องของผู้ใดนอนนี่เนาะเบ้ยสมาผูกจำ <laughs> จำของผู้ใดเนาะเดี๋ยวสิถามหาเจ้าของเพิ่นเพราะว่าโตใหญ่โตงามพี่น้องแข้งขาดีดีสีก็ดีผูกจำคักของผู้ใดเนาะนี่ป้าตัวเพิ่นผูกไว้พี่น้องอ่ะเพิ่นมีเจ้าของบ่เนาะเพิ่นของผู้ใดเฮือนี่นี่บ่อ๋อขออนุญาตถ่ายทำพ่อพันธุ์หน่อยครับสะดวกบ่เนาะครับผมเพิ่นบ่ได้ยิน เพิ่นบ่สะดวกเอ้าบ่เป็นหยังครับไงอ้าวบ่เป็นหยังอยากได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพ่อพันธุ์ใหญ่แต่เพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่สะดวกบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะอ่ะอ่ะไปไปไปโอ้ยพ่อพันธุ์บักใหญ่อ่ะย่างเข้าไปในพี่น้องสองตัวงามๆพี่น้องพี่สองตัวบักใหญ่งามๆเพิ่นบ่สะดวกมั้งเพิ่นกำลังโทรศัพท์อยู่พูดอ่ะสองแม่ใหญ่ๆเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำพี่น้องเพิ่นกำลังโทรศัพท์อยู่งามของเพิ่นเด้พี่น้องเข้าสะดาดไหมวะ <laughs> อ่ะขออนุญาตนะพี่น้องหาเพิ่นจักอยู่จึงขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นเพิ่นกำลังโทรศัพท์อยู่พี่น้องบ่พ่อแม่พันธุ์งามๆดอกอ่ะเพิ่นบ่สะดวกมั้งครับผมอ่ะไปย่างต่อเนาะแม่แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยของห้อยชาติพี่น้อง
สามพัน
ห้วยราคาของห้อยชาติสีออกกับไรสีสนิมแน่พี่น้องหมื่นสามพันอุ้ยพี่น้องราคางัวหมื่นสามพันราคาพ่อสื่อพ่อสื่อเอาไปเขาข้อเขาค่ายราคาแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องเขาก็ธรรมชาติเนาะเขาธรรมชาติพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นดีแข้งขาประกันเบิดทุกอย่างเนาะท้ายเพิ่นสูงประมาณร้อยสามสิบได้พี่น้องแม่สาวน้อยๆสีสันดีโตดเนื้อหนังดีเนาะแต่ว่าสีออกกาบไรสีบ่แดงพี่น้องสีออกกาบไรเปิดไว้อุ้ยถูกแสนถูกพี่น้อง
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกได้นี่สิบสามนี่หนึ่งหมื่นสามพันยังต่อได้อีกหอยสาดเพิ่นว่าว่าพี่น้องฝ่าวซื้อเอาพี่น้องเอาไปเขาคอเขาค่ายเอาไปปล่อยได้ได้เนาะเนื้อหนังมันดีเป็นตาอ้วนเร็วอยู่อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยชาติ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หกสี่
สี่หกสี่
สองหกหนึ่งสอง
สองหกหนึ่งสองหอยชาติบ้านโน่นคอยโสธรเฮาพี่น้องแม่สาวสีออกสนิมสีออกกาบไหล <laughs> สิบสามเปิดเปิดไว้เป็นตาต่อรองของเพิ่น <laughs> อ้าวมันหมานเด้อหอยชาติ <laughs> เบิ่งบรรยากาศ <laughs> โอ้ยงัวบ้านเฮาพี่น้องของผู้ใดเนาะนี่เนาะงัวบ้านๆเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นต่อรองก็ขออนุญาตเพิ่นเปิดราคาขออนุญาตครับผมแม่ลูกกันอยู่บ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกกันพี่น้องงัวบ้านๆงัวไทยกี่งัวบ้านเฮาหาดูยากเนาะหาเข้าสนามนี่มีหน่อยๆนึงเด้นี่เข้าตลาดนี่น้อยๆนึงได้งัวบ้านเฮาพี่น้องงัวไทยวัวไทยกี้นี่แม่ลูกลูกผู้เนี่ยมีคนมาสนใจล่ะ <laughs> สองตัวนี่
ครับสองตัวสอง
สองตัวสองหมื่นสองพี่น้องเอ้ยลูกชายแม่เพิ่นดีบ่ดีแม่เพิ่นท้องแล้วบ่จักเนาะคันลูกปานนี้แล้วเนี่ยลูกชายเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นไทยกี้บ้านเฮาไทยกระโดนน่ะแล้วเนาะเขาเอิ้นไทยกระโดนเอาไปปล่อยทงกินหญ้าบ่เงยพุ่นล่ะพี่น้องกินหญ้าบ่เงยคอนี่ลูกชายเพิ่นสีออกบักตันสุกจักหน่อยแม่เพิ่นสีแดงๆไทยกี้บ้านเราสองหมื่นสอง สองโตได้พี่น้องเฉลี่ยแล้วก็ตัวละหมื่นเอ็ดเนาะ
ครับ
โอ้ยพี่น้องราคางัวเพราะเอาไปปล่อยทงเอาไปกินหญ้าคำแล้วมันยางเขาคอกเอาเองในงัวแนวนี้เนาะ
ครับ
<laughs> เพิ่นว่าอยากใส่คือ
บ่ได้ละยากครับมาจากเกษตรวิสัยครับ
ฮะ เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเฮาเนาะโอ้ยพี่น้องบ่ต้องยากนะมันเพิ่นว่าเลี้ยงแล้วสองหมื่นสองขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับถ้ามีผู้สนใจ
ไอ้ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
หกสามห้าเก้าครับ
หกสามห้าเก้าโอ้ยฝ่าวโทรมาพี่น้องงัวไทยกี่หายากเฉลี่ยตัวละสิบเอ็ดนี่สองตัวแม่ลูกแต่ว่าลูกผู้แม่เพิ่นดีบ่ดีทองแล้วเพิ่นว่ายี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆมันมาเด้อครับผมผู้ใดสนใจก็ฝ่าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้มาเบิ่งงัวทองของผู้ใดน้อนี่งัวงามของผู้ใดน้องามพี่น้องทองใกล้ออกของผู้ใดของหอยใดบุนี่อ่ะ <laughs> มาทางผีมาเบิ่งหอยหมากหอยหมากได้งัวงามมากพี่น้องอ่างัวงามหอยหมากพี่น้องอันสวัสดีครับหอยหมากหอยหมากได้สองแม่สาวมาสองแม่สาวงามงามของหอยหมากมื้อนี้พี่น้องสายพัฒนามาทั้งสองตัวถ่ายสูงร้อยสี่สิบได้ถ่ายมันพี่น้องใส่ก่อน
ตัวละสองหมื่นห้า
โอ้ยพี่น้องตัวละสองหมื่นห้าตัวนี้แต่งเนาะแต่งเขาแล้วเนาะโอ้แต่ตัวนี้แต่งเขาเลยพี่น้องสีสันพี่น้องต้นโตเนื้อเนื้อหนังมังสาสุดยอดหน้าหนาหย่นจนเลี่ยมโตจัดพี่น้องสายพัฒนาเบิงพี่น้องเบิงเต็มโตตัวละสองหมื่นห้าวาซานเพิ่นว่าพี่น้องเบ้ยเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สุดยอดต่อได้ทุกตัวเพิ่นว่าสูสีกัน ตัวนั้นมีเขาแน่ตัวนี้แต่งแล้วเรียบร้อยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องงัวคู่นี่พี่น้อง คู่นี่ห้าหมื่นต่อรองได้เด้พี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่ง เบิ่งถ่ายน้ำไตดีเบิดเนื้อหนังดีเบิดทั้งสองตัวพี่น้อง ทั้งสองตัวเลยพี่น้องเบิ่งตีละ ข้องหอยมากมื้อนี้ สองหมื่นห้าพัน ว่าซั่นตัวละต่อใส่กันถือกหลายเพิ่นว่าหอยมากจากลุ่มภูพี่น้อง งัวงามเพิ่นพี่น้อง อ้าวอุ้ยราคาไหม โคมนั่นก็แม่นบ่หอยมากแม่นเนาะมาเบิ่งโคมนี่เปิดเท่าใด โคมนี่สี่สิบสามแม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องสีจัดจานลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามครับพี่น้องเบิ่งติล่ะลูกสาวพ่อใดห้อยมาก
ลูกกัน ห้าแปดหนึ่งครับ
เค แปดหนึ่งโอ้อีหยังก่อ โอ้ห้าแปดหนึ่ง เอส เค ห้าแปดหนึ่งพี่น้องลูกสาวแดงจึงคืงได้พี่น้องอันแม่เพิ่นสายโค้งสร้างพี่น้องท้ายสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกเกือบหนึ่งร้อยหกสิบผลเพิ่นว่านี่หน้าตาแม่เพิ่นพี่น้องลูกสาวงามเปิดไว้สี่สิบสามห้อยมากเพิ่นเปิดไว้ โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ แม่โค้งสร้างลูกสาวงาม ครับ คู่นี่ห้าสิบเพิ่นเปิดไว้ตัวละยี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ แม่สาวงามงามดีพี่น้อง ยกคู่หาหมื่นต่อรองได้หลายงามอีหลีพี่น้องลูกสาวเพิ่นทั้งสองตัวเลยเอ้า ห้อยมาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้าครับ
สามสี่หกห้าห้อยมากลุ่มผูกเพิ่นใดมาชุดนี้กับชุดนั่นพ่อสื่อพ่อต่อรองทั้งสองชุดเอ้าขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม มาเบิ่งงัวงามเพิ่นดีขออนุญาตครับผมโอ้ห้อยออบตัวนี้เอามาเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องป้าดตนโตเนื้อหนังมังสาเพิ่นขึ้นมาโพดเถอะมื้อนี้ ลูกสาวผู้ใด ช็อกโกแลตป้าดโธ่พี่น้องงัวงามงัวสายพัฒนาของห้อยออบจากกุดชุ่ม บุ้ยงามของเพิ่นลูกสาวช็อกโกแลตบ่มีบ่อนตีพี่น้อง งามเบิดเบิ่งเหลี่ยมโตการยืนพี่น้อง ห้วยห้วยห้วย อีหลามันมาจากคนละหม่องโอ้ย อ้าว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  ถอยลูกถอยลูกมันมาถือกันตาไหนวะท่าน โอ้ตะวันเหลี่ยมโตพี่น้องหางจับสูงขนาดเลยพี่น้องหลังตั้งตั้งหลังตรงข้างนอกตะนอกตั้งตรงขาหน้า โอ้ยพี่น้อง ง่วงาม สายพัฒนาเนื้อหนังมังสาตนโตหน้าหนาหย่นย่นเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ห้อยอ่ะ
เปิดได้สามหมื่นสองครับ
สามสิบสองเบ้ยพี่น้องง่วงามตัวนี้เบิ่งการยืนพี่น้อง เบิ่งการยืนเบิ่งน้ำไตเบิ่งหางเบิ่ง โอ้เท่คักงัวสาวตัวนี้พี่น้องแม่สาวตัวนี้ พันธุกรรมสุดยอดเนาะ พันธุกรรมสุดยอดอีหลีลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตอุ้ย
พัฒนาได้ไกลครับ
ใส่ก่อน
พัฒนาได้ไกล
เนาะพัฒนาได้สุดยอดเลย โอ้ยอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้
ครับครับ
ขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง ห้าห้า
หกหก
เท่าไหร่กันล่ะ
หกหกครับ
หกหก
เจ็ดหกแปดครับ
เจ็ดหกแปดเอาทบทวนอีกเทื่อนึง
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ห้าห้า
ห้าห้า
หกหก
หกหก
เจ็ดหกแปดครับ
เจ็ดหกแปด
ครับผม
เพิ่นมาจากกุดชุ่มงามงามพี่น้องสามสิบสองเพิ่นว่าพี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นว่าพี่น้อง สุดยอดประกันตำหนิเบิดทุกอย่างเขาว่าท่านให้แต่งงามอีหลีพี่น้องเล็บหยังงามเบิดต้นโตงามเบิดพี่น้องพันธุกรรมสุดยอดอีหลี อ้าวมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆอุ้ยงัวเพิ่นงามมื้อนี้พี่น้อง เนื้อหนังมังสามาเต็มต้นโตมาเต็มเลยอ่ะ ย่างต่อพี่น้อง <laughs> แม่สาวเพิ่นก็งามงามมีแตะโตมงาม
แม่ลูกจ้า
อ้าวมาเบิ่งแม่ลูกบาดนี้ อุ้ยพี่น้องแม่บักใหญ่โครงสร้างสุดยอดเลย โครงสร้างแม่สุดยอดพี่น้องลูกแม่เนาะเอ้ยลูกสาวผู้ใดเหรอ
ลูกสามหนึ่งค่ะ ได้เดือนหนึ่ง
โอ้โอ้เพิ่นมีใบมีเอกสารครบลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นี่เอกสารเพิ่นพี่น้องเพิ่งเดือนเดียว ต้นโตเลี่ยมโตสุดยอดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะโครงสร้างสุดยอดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่น อุ้ยสูงร้อยห้าสิบได้
ร้อยห้าสิบห้าได้
หางจับสูงพี่น้องหางจับสูงลูกสาวเพิ่นได้เนี่ยพี่น้องงามงาม นี่แหละคืองัวพันธุกรรมสูงสุดยอดพี่น้องนะ ตะนอกตั้งตรงขาหนาเลี่ยมโตเบิ้งลูกสาวเพิ่นคักๆพี่น้องงามงาม เค เอฟ สามหนึ่ง เพิ่นเปิดไว้เท่าใดคมนี่
เปิดสี่สิบห้าจ้ะ
สวยสองตัวน่ะ
จ้ะ
อาดพี่น้องสี่สิบห้าแต่ลูกสาวเพิ่นกับพ่อแห้งเลยเนาะ
แม่
ลูกงามอีหลีลูก เค เอฟ สามหนึ่ง สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ลูกแรกพร้อมจ้ะสด
ลูกแรกสดๆอยู่เนาะ
แม่น
แม่ยังสดๆอยู่ลูก
ลูกเคสามหนึ่งพร้อมเนาะนี่มีใบ
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เก้าแปดเจ็ด
สี่เก้าแปดเจ็ด
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
ค่ะ
เพิ่นมาจากกุดชุ่มเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นมาจากกุดชุ่มยโสธรแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้เป็นตาต่อรองเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม พี่พี่น้อง มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ งามอีหลีพี่น้อง เพิ่นมักแต่ลูกบ่ <laughs> ลูกงามเนาะ แต่ว่าแม่ให้ลูกดีซ้ำนี่ก็ซื้อว่าสุดยอดได้แม่เพิ่นแต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามอีหลีเด้พี่น้องลูกผู้ใดเหรอ โอ้ยลูก เค เอฟ สามหนึ่ง งามอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังมังสาตนโตน้ำไต ถึงหน้าถึงหลังสีสันบ่ต้องห่วงพี่น้อง นี่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้อง หลังตั้งตรงหลังตรง หางจับสูงเลี่ยมโตจัด แม่ลูกลูกแม่ เบิ่งลูกสาวเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องป้าโธ่ งามคักพูดอะ โคมนี่เพิ่นเปิดเท่าใด สี่สิบเก้าโคมนี่โดยเฉพาะลูกสาวพัฒนาแล้วพี่น้องสายพัฒนาเลยลูกสาวเพิ่นสี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้แม่ลูก แม่ให้ลูกดีพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกของแม่เพิ่น อุ้ยสุดยอดอีหลีเด้ นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้แต่ว่าลูกสาวสุดยอดพี่น้องเคเอฟ
ครับลูกตัวแรกเลยครับลูกตัวแรก
สามหนึ่ง ลูกแรกอยู่ลูกแม่ยังสดๆอยู่พี่น้องแต่ตอนนี้ให้นมอยู่กับประมาณนี้เนาะ
ให้นมอยู่ครับ
อ่านี่ลูกสาวเพิ่นจ่ายลูกดีให้นมดีน้ำนมเพิ่นดีได้จึงได้ลูกซ้ำนี่เนาะ
มีผู้อยากได้
สี่สิบเก้าเนี่ย
ลูกมันอยู่แต่แต่ท่านมีผู้อยากได้อยากได้แม่แม่ตรวจมันท่านได้ครับ
เออมีแต่ลูก เออเออ เอาไปนำกันซะเนาะเพิ่นว่าเนาะ
จะได้เดือนเดียวเองแม่
เออเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ครับศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์สี่หก
ห้าหกศูนย์ห้าครับ
ห้าหกศูนย์ห้าเพิ่นมาจากไส
มาจากหนองพอกครับผม
หนองพอกร้อยเอ็ดเฮาเนาะโอ้มาจากหนองพอกร้อยเอ็ดแม่ลูกลูกแม่แม่เพิ่นใส่ไว้แล้วเนาะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าบ่ทันประกัน
ลูกมันใส่ไว้แล้ว
โอ้ลูกลูกแม่นบ่เออ
ครับ
โอ้สุดยอด
สี่สิบแปดครับผม
สุดยอดสุดยอดอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อ ข้อต่อรองเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้มีแต่ง่วงงามมื้อนี้พี่น้องบ้านสมหวังงัวงาม อ่าพาพี่พาน้องมาชม แม่ลูกลูกแม่ก็งามงามพี่น้องนี่ ลูกสาวงามงาม <laughs> เปิดแต่อีกล่ะ <laughs> อัน <laughs> แต่เพิ่นข้างบ่ <laughs> โอ้พี่น้องเบิ่งแต่ละพี่น้อง อืม ลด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  <laughs> ปะปะปะอ่ะ กำลังสนใจงัวแม่ลูกลูกแม่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องงามงามลูกสาวก็งามแม่ใหญ่แม่โครงสร้างดีพี่น้องเออลูกสาวงามงามเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พุ่นน่ะเพิ่นกำลังมักนำอ่ะ ลูกสาวงามครับพี่น้องเหลี่ยมโตดีดี อ่ะ มาทางนี้ต่อก่อนมาทางนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังสิมาฮะ ขออนุญาตครับ สองแม่สาวเนาะ หรือแม่ลูกกัน แม่สาวเนาะต้นโตดีเนื้อหนังดีเขาธรรมชาติเด้พี่น้องแม่นี่ยาวอาลาดบ่เป็นเป็นทองแล้วบ่นี่ บ่ทันทองอยู่เนาะโอ้แต่ว่าต้นโตคือดีแท้เนาะต้นโตดีสาวใหญ่อยู่พร้อมผสมพี่น้องเพิ่นว่า ท้ายสูงร้อยสามสิบได้เบิ่งแข้งขาต้นโตอุ้ยต้นโตดีเด้พี่น้องแม่สาวตัวนี้เนาะ อุ้ยหลังเพิ่นเปเล็ดเปเลยพี่น้องหางเกือบลากดินเปิดเท่าใดแม่นี่
สองหมื่นพัน
สองหมื่นกับหนึ่งพันพี่น้องสองหมื่นกับหนึ่งพันแม่สาวยาวอาดลาดเด้พี่น้อง พร้อมผสมเป็นตาเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้ดีเลยเพราะว่าเนื้อหนังเพิ่นดีเนาะต้นโตดีสองหมื่นกับหนึ่งพันแม่ดำๆแล้วบัดนี้แม่สีมุม
นี่นำสิบหก
สิบหกเพิ่นว่าหนึ่งหมื่นกับหกพันเด้พี่น้องแม่สาวสายบ้านๆเนาะงัวบ้านๆเฮาเด้พี่น้องนี่ หนึ่งหมื่นกับหกพันพี่น้องโอ้หนึ่งหมื่นกับหกพันพี่น้องเพิ่นเปิดไว้หนึ่งหมื่นหกพันสองหมื่นหนึ่งพันเพิ่นมาจากไส
นี่แหละมันมันขอขันใหญ่
โอ้มันก็ได้ใหญ่พ้นขวาวเฮาใกล้ๆกันฮะ
บ้านพญาสังนี่ละ
โอ้ยไอ้สังเพิ่นไปไสล่ะ
นั่นเลย
โอ้พุ่นผาคุ้มหัวอยู่น่ะไอ้สังเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดสามเพิ่นอยู่บ้านโนนขวาวบ้านใกล้ๆบ้านพับบ้านสมหวังชาแนลนี่ตัวนี่บ้านสมหวังงัวงามเฮา สิบหกยี่สิบเอ็ดผู้ใดสนใจงัวบ้านๆโทรมาต่อรองได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อเดี๋ยวสิไปให้สังจังหน่อย อ่ะ แม่ลูกเพิ่นกำลังมักน้ำกัน <laughs> เพิ่นกำลังได้กันบ่
ยังครับยัง
แม่ลูก <laughs> เพิ่นต่อเก่งเก่งเด้เพิ่นต่อเก่งเด้ <laughs>
ครับเอานั่นละ
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันลูกสาวเพิ่นงามพี่น้อง ห้าสิบสองเพิ่นกำลังอยากได้โอ้ยงามอีหลีพี่น้องอ่ะ งามอีหลีอ่ะย่างต่อนะพี่น้อง
ดีครับ
สวัสดีครับห้อยลบ
ได้ใส่
คือมาจูงหลายเด้นี่
มาลุงตรงนางบ่ได้ฝากบ่ได้ฝาก
มาลุงตุ้งนางฝากไว้ก็มี
แม่ลูกสองหมื่นกว่า
แม่ลูกสองเท่าไหร่
สองหมื่นสามสิบห้าร้อยเห็นน้อง
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
เนียนเห็นน้อง
สองหมื่นสามพันห้าร้อยแม่ลูกลูกแม่
ลูกแรกมันจ่อย
อุ้ยลูกแรกอยู่พี่น้องเอ้าของไอติมตัวนี้ครับโอ้ยของไอติม
ของ ของหอยไอติมเพิ่นดอกนี่ เออ สองหมื่นสองหมื่นสามพันห้าร้อยเพิ่นน้อง
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้อยไอติมได้มาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องแม่ยังโค้งอยู่พอลูกเพิ่นกินนมอยู่พี่น้อง
ว่าลูกแรกว่า
ว่าลูกแรกอยู่สันนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง นี่
เจ้าข้าเล่นไฮโลก็เจ้าบ่ตาย
ลูกสาวเพิ่น
ตะลูกมันจังหวัด
<laughs>
ตะลูกมันบอกว่าตะลูกมันหมื่นสองพันหาให้ยักบาท
โอ้ยพี่น้อง อาจจะของค่าค่าเวียกค่างานอยู่แต่
มันค่าเบียก
บ่มีเวลาให้อาหารมัน
เวลาให้หยามัน
พี่น้องเอาไปใส่หญ้าเอาไปใส่หัวอาหารใหญ่ขึ้นมาเบิ่งบ่เป็นคือกันเด้นี่เนาะ
งามแล้วครับ
สองหมื่น
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สามพันห้าร้อยแม่ลูกลูกแม่พี่น้อง
แม่ลูกครับ ตึกตัวละหมื่นบ่หลาย
ถือตัวละหมื่นนิดๆแต่ว่าตนโตยังบ่เต็มเด้พี่น้องเพราะว่าเจ้าของเพิ่นค่าเวียกยากงานอยู่สั่นเพิ่นว่าบ่ทันมีเวลาขุนเต็มที่เนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรให้ไอติม
ครับผม ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองห้อยไอติมเสนางคณิคมเพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้องโอ้นี่บ่
ครับผม
โอ้แม่สาวว่านี่เนาะ แม่ลูกสาว เค เอฟ หกแปดอุ้ยพี่น้องการยืน ยืนเท่ครับตัวนี้เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องร้อยสี่สิบห้าได้หน้าตาตนโตเขาเขาธรรมชาติเนาะ
ครับผมพ่อ
เขาธรรมชาติพี่น้องเปิดเท่าใดแม่นี่
สองหมื่นสี่พันห้าครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยแข้งขาดีดีพี่น้อง แข้งขาดีขาใหญ่พี่น้อง อุ้ยสองหมื่น ลำโตยาวเนาะสีสันบ่ทันใดปานใดแต่ว่าหึนโตดีลูกสาว เค เอฟ หกแปดเพิ่นว่าพี่น้อง งามพูดอ่ะต้นโตดี เครื่องดำหางยาวพี่น้องแข้งขาดีเบิด สองสี่ป่ะ
ครับผมสองสี่ห้าครับผม
สองสี่กับห้าร้อยพี่น้องห้อยไอติมเปิดเปิดไว้พี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกงามพี่น้องไปต่อไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ส่งฟรีฮอดบ้านถ้าบ่ต่อหลายห้อยไอติมเพิ่นว่าเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยไอติมมัน
ส่งฟรีฮอดบ้าน ครับผม ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองแม่ลูกยี่สิบสามห้าร้อย
ครับผม
แม่สาวยี่สิบสี่ห้าร้อยผู้ใดสนใจตัวใดเลือกไปเบิดชุดเอาไปเขาข้อเขาข่ายก็ได้เนาะต่อรองได้หลายเอาขอบคุณหลายๆห้อยไอติมมันมาครับผม
ต่อรองได้ครับ ได้ ครับผมขอบคุณครับ
อุ้ยควายเขาหลายงัวเขาหลายครับพี่น้องกำลังเข้ามาขออนุญาตปิดคลิปกับหอยลบเด้อ
ครับผม
ปิดคลิปได้บาทนี่
เก็บเก็บ
แม่
ตัวนี้สายเนื้อ
สายเนื้อ
ยาวไปสองหมื่น
สองหมื่นซื่อๆตัวนี้แยกลูกมาเท่าไหร่
ตัวนี้แยกลูก งัวเก่าตัวว่าอยู่เรียก ว่าสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่โอ้เนื้อหนังดีเนาะต้นโตดีท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้
เนื้อหนังดี เขาเขาว่าเขาสมในเดือนหนึ่ง
โอ้ว่าผสมแล้วเบิ่งพี่น้องน้ำใต้แข้งขาดีดี
เขาผสมเคบ่ได้ให้หมอวัดวัดเตียนี่มา
โอ้ตีเบิ่งพี่น้อง สองหมื่นกับ
สี่พัน
สี่พันได้พี่น้องแม่บักใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลย
งัวดี
เนื้อหนังดีต้นโตดีน้ำไตดีนมซีเต่าเครื่องดำนี่หน้าตาสดๆอยู่เนาะ
แม่นครับว่า
ว่าแต่ได้ลูกแรกลูกสองนี่ล่ะเออลูกตัวเดียวตอนนี้สองหมื่นสี่พันนี่พี่น้องนี่
ลูกตัวเดียวงัวแก้วคู่เดียว งัวแก้วคู่เดียว
โอ้ยพี่น้อง เป็นตาต่อรองของเพิ่น อันนั้นสองหมื่นซื่อๆเนาะ
สองหมื่นสี่
อันนี้สายเนื้อเพิ่นว่าสองหมื่นซื่อๆแต่ว่าเนื้อหนังดีต้นโตดีพี่น้องของหอยลบมือนี้ปิดชิปครับหอยลบเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยลบ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าหอยรบลุ่มผูกได้มาคู่นี้ต่อใส่กันแห่งถือสองหมื่นกับสองหมื่นสี่แต่ว่าตัวนี้เอาไป เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ตัวนี้สายเนื้อได้เอาไปต่อยอดได้เนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆหอยลบมันมานครับผมบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าได้พ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคางัวราคาควายอยู่ของอยู่ฟาร์มนะครับผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้พี่น้องต่อรองเอาก่อนซื้อก่อนขายกันอย่าลืมพี่น้องสอบถามรายละเอียดดีๆเนาะพี่น้องเนาะกะบ้านสว่างงัวงามคงสิพบพอกับพ่อแม่น้องเพียงแค่นี้ขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ